หมันแล้วจะท้องได้อีกไหมหลายวันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าทำหมันแล้วเนี่ยจะมีโอกาสท้องไหมหรือว่าถ้าเกิดทำไปแล้วแล้วเราอยากท้องเนี่ยจะทำยังไงบ้างวันนี้มาตอบกันบอกก่อนเลยจะไม่มีวิธีคุมกำเนิดไหนในโลกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตราบใดที่เรายังมีตืดๆกับแฟนอยู่นะทำหมันค่ะมีโอกาสหลุดได้ประมาณหนึ่งในสามร้อยรายค่ะเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนทำหมันไปแล้วประจำเดือนขาดไปอย่าลืมนะคะตรวจการตั้งครรภ์ดูบ้างค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราทำหมันไปแล้วแล้วเราอยากมีลูกเนี่ยมันมีโอกาสไหมเกิดเปลี่ยนใจเอ้ยฉันอยากมีอีกนะมีโอกาสจ้ะคนที่ทำหมันนะคะเป็นการตัดตรงบริเวณท่อนำไข่ทั้งสองข้างนี้ค่ะทำให้ตัวอสุจิกับไข่เนี่ยไม่สามารถมาเจอกันได้ซึ่งวิธีการรักษานะคะสำหรับคนที่อยากมีลูกหนึ่งก็คือผ่าตัดแก้ไขค่ะไปแก้ท่อเนี่ยที่เราตัดเนี่ยเอาให้มันเชื่อมกันอย่างที่สองเลยก็คือทำเด็กหลอดแก้วค่ะก็คือเป็นการกระตุ้นฟองไข่เก็บไข่นะคะออกทางช่องคลอดตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นผสมเป็นน้องตัวอ่อนพร้อมและใส่น้องตัวอ่อนกลับเข้าไปตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราบายพาสตัวท่อนำไข่ทั้งสองข้างเลยก็ใช้สองวิธีนี้ได้เลยจ้ะยังมีลูกได้นะ